สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อยู่กับช่องอาร์มแปดหลัก Channel นะครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งนี่ครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ นี่ เขากำลังเขียวครับพี่น้อง หลังจากหว่านไปได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆครับ ข้าวกำลังสิงามเขียวขึ้นครับ พาเบิ่งบรรยากาศครับคอกงัวใหม่ครับนี่ครับ ตีคอกงัวใหม่ครับ เนี่ยนี่ครับ บรรยากาศครับ แม่นี่ท้องเรียบร้อยครับท้องประมาณ6 เดือนครับ ท้องใหญ่มากเลย แม่น้อยครับพาไปเบิ่งครับ มาปุกกี้ ปุกกี้สวัสดีครับสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ กี้ครับปุกกี้ เฝ้าไก่ครับอยู่หน้า ครับบรรยากาศ ยืนยืนยืน ยืนเบิ่งในเร็ว ครับแม่ทองครับแม่นี่ อาชีพมากครับตัวนี้ครับ หูครับ แม่บอกครับแม่บอกประจำ คอกนะครับ งัวน้อยครับ สาวน้อย เข้าหลุดครับจับบ่ได้พี่น้องอยู่ในคอกอย่างเดียว นี่ครับ สาวน้อย แคะคือหยังนี่ สนเข้าไม่ก็บ่ได้เฮ็ดครับ นี่ครับเบิ่งแม่มันครับนี่ครับแม่ตัวนั้นแหละครับนอนอยู่ นี่ผสมแล้วครับเรียบร้อย รอผ่านรอบครับผสม CY096 ไว้ครับ รอผ่านรอบครับ ที่ติดบ่ติดลุ้นกันครับพี่น้อง บรรยากาศครับ คอกไม้ครับ ที่คอกไม้ สีทอง สีทองสวัสดีค่ะกันสวัสดีค่ะเร็ว ต้องมัดไว้ครับไม้นี่ไปกัดไก่ กัด ไก่เจ้าของมากัดครับกัดไก่ผู้อื่น บรรยากาศคอกงัวครับ มีอยู่3ตัวครับ อันนี้ก็ หล่นธรรมชาติครับแม่สาว ลูก3ลูก2ลูก3นี่ครับ ประมาณ ในท้องก็สิ3ครับ นี่ลูกตัวที่2เขามั้ง นอนอยู่นี่ อันนี้ก็ใส่ CY096 ไว้ครับ ส่วนแม่พุ่น นี่ผสมหลอด เจ้าโลโจ้บ่ยังไงวิไลฟาร์ม ครับ คอกงัวสิรกๆจักหน่อยพี่น้องขนาดเฮ็ดใหม่เด้อนี่ คอกไผคอกมันครับ คันคันคัน มาเบิ่งบรรยากาศรอบๆครับพี่น้องรอบเถียงนาครับ โอ้ต้นบักมี่ตาย ขึ้นมาเนาะโอ้เขียวอยู่พี่น้อง เขียวอยู่เขียวอยู่เดี๋ยวก็แตก ผมว่ามันก็แตกออก นี่นี่นี่กำลังแตก มันบ่ตายบ่ตายกำลังแตกออกครับนี่ครับยอด กำลังแตก นี่ยอดกำลังแตกนี่กำลังแตกครับ โอ้บ่ตายบ่ตาย พาเดิน บรรยากาศรอบๆครับ เถียงนาครับ สะเดาหวานครับเพิ่น เป็นตำนานนะตะกี้ ขายของครับนี่ครับต้นสะเดาสะเดาใหญ่ครับ สะเดาหวานพาเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับต้นนี้ ต้นลำไยตายวะ ต้นม่วงก็ตายบัดนี้ ต้นนี้ออกยอดไป นี่ต้นนี้มันตายติ เขียวอยู่เดะล่ะ อืม ตายติต้นนี้ ตายเด้อต้นใหญ่ๆนี่ อยู่เป็นฮ่มนิดหน่อยนี่ ต้นลำไยครับ ต้นลำไยกำลังแตก อิหยังวะ ต้นลำไยอันนี้ว่านไฟครับต้น ว่านไฟ เบิ่งบรรยากาศครับปลูกหญ้าครับอยู่นาก็ปลูกหญ้าครับพี่น้อง เขียว มีต้นมะพร้าวประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกต้น ต้นพร้าวไว้หกต้นครับ ต้นม่วงตายเสียดายวะ ก็ครับเถียงนาครับ ไก่ก็หลาย โอ้ข้าวมีแต่หญ้าพี่น้อง เขียวๆกำลังเขียว เดินรอบๆครับ ย่างเบิ่งรอบๆ นี่ก็ต้นพร้าวต้นหนึ่งครับ น้ำหอม กองเฟียงไว้เฟียงไว้ให้งัวครับ บรรยากาศดีครับมื้อนี้ครับครึ้มๆบ่มีแดด ไก่ โอ้เบิ่ง พี่น้อง พาพี่พาน้องย่างเรื่อยๆครับ ข้าวกำลังขึ้นครับเขียว ปล่อยไก่ไก่ก็กินไปนำ เขียวเบิ่งพี่น้อง บรรยากาศ โอ้เส้นขึ้นเขียวจักหน่อยนี่งามพี่น้องนี่ บรรยากาศรอบๆครับ ทุ่งนาไร่ทุ่งนาครับ ย่างพาพี่น้องย่างเบิ่งครับ แหย่หลายครับนี่ ตินี่มีรูแหย่พาเบิ่งย่างเบิ่งครับ นี่รูนี้บ่อยู่แล้วไปครับย่างเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง พาพี่น้องชมทุ่งนาครับ โอ้นก ช้างโอ้บ่มีน้ำ ช้าง ต้นไม้หลายพี่น้องโอ้บ่ได้ตัดออก ผักเกษตรเดี๋ยวมันว่างๆหั่นผักเกษตรออก ต้นพร้าวต้นนี้ นั่นซื่อๆบ่มีฮอดหน่วย บรรยากาศ เขียวจักหน่อยนี่งามเลยพี่น้องโอ้ เกี่ยวหญ้ากองไว้แล้วครับ เกี่ยวหญ้าไว้ให้งัวครับ ต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าว ปลูกไว้ครับตะไคร้ครับ ถูกฝนแตกออกแตกออกพี่น้องเอ้ยหญ้าแหม สร้าง จกลงไปอีกครับมันตื้นเอาแมคโครมาจกลงไปครับมา ขึ้นมาไว้เทิงๆนี่โอ้เขียวบักคัก ดินยางปลูกหยังก็งามแหมครับ พาย่าง มีแหย่บ่ ครับพี่น้อง ข้าวกำลังขึ้นครับ เขียวๆทางพู้นงามคักเหลียวไปอยู่ บรรยากาศได้ครับพี่น้อง สุดยอดเลย ปลูกข้าวจั่งใดงามแท้ พามาดูหนูนี่นะลูก แหงว คันนี้พี่น้อง ที่โตใหญ่เขาว่า จักอยู่ไส เสียแล้ว บรรยากาศครับ แดดอ่อนๆ บ่ แดดบ่แรงครับมื้อนี้ บรรยากาศดีครับ บ่เห็นฮอดรู ไส แหย่น้อย รูแหย่น้อย นี่รูหนึ่งครับ นี่รูหนึ่ง นี่รูแหย่น้อย รูหนึ่ง นี่รูหนึ่ง โอ้ มันมาอยู่ใกล้ถนนโพด ครับ เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ครับ ครับ พุ้นก็เป็นเถียงนาครับ ทางพุ้น พาไปชมบรรยากาศทุ่งนา เขียวจักหน่อย โอ้ สิงามพี่น้อง คือสิเป็นทุ่งเขียวขจีเต็ม นี่ครับบรรยากาศครับ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ รูหนึ่ง รูแหย่พี่น้อง รูแหย่ อยู่บ่ เอาลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ลองแหย่มันซื่อๆ แหย่เล่น ไปพี่น้อง ปล่อยมันครับ นี่บ่เคยจับไปกินจักเทื่อครับแหย่ มีแต่ปล่อยให้มันอยู่ธรรมชาติครับ แทงเลย นั่นเทื่อ ใหญ่ออก ใหญ่ออก ต้นม่วงก็ตายพี่น้อง โอ้ย เสียดายครับ ตอนมันแห้งคักๆ ตาย บรรยากาศครับ รอบๆ กำลังปลูกหญ้าพร้อมครับ โครงสร้าง นี่ต้นมะขามหวาน บ่เห็นบ่มีหน่วยปีนี้ บ่มีตัวนี้นี่นี่นี่สุกไป ทันสุก ขามหวานครับพี่น้อง ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง นี่หน่วยมันน่ะ โอ้ยบ่ทันสุก หน่วยน้อยครับปีนี้ ย่างชมบรรยากาศครับโอ้ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา อย่างบ้านๆครับพี่น้อง หญ้า เขียว งามครับ พี่น้องย่างเลาะนี่ครับ ไก่เขี่ยลงเบิดนะมุม อากาศ ข้าวกำลังสิงามครับ พาพี่พาน้องย่างชม ทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศครับโอ้เย็นสบายช่วงนี้ สีทองครับ ทอง ผูกคอไว้ครับ ฉันไปหากัดไก่เขาเจ้าเบิด ไก่เจ้าของบ่กัด นี่ครับ เบิ่งคอกงัวอีกรอบพี่น้อง แม่โล้นธรรมชาติ เซิง CY096 ไว้ครับ สิติดบ่น้อ ลุ้นให้ติดครับพี่น้องลุ้นมันติด บ่ค่อยงามปานใดเด้อพี่น้อง งัวตัวนี้ คันเอามาก็นี่ครับเอา มานึกว่ามันสิบ่ทันได้ท้อง เฮ้ยเอามาฮอดปึ๊บซื้อมา จั่งได้ว่า เลี้ยงได้ประมาณ 3-4 เดือนนะครับพี่น้องลูกออกพี่น้องเอ้ย ลอยออกลูกพร้อม <laughs> ปุกกี้มันไปเอาหญ้ามาแต่ไสอีก บรรยากาศพี่น้อง พาพี่พาน้องนี่ครับแม่นี่ครับแม่บอกครับ นะครับมันสิย้อนแสงครับ ลุกเร็ว ลุกเบิ่งแหน่เร็ว ลุกลุกลุก ลุก ลุกลุก นี่พี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ เป็นคนนี่ประมาณ140 150เนี่ยครับความสูง นี่ผมยืนอยู่สูงต่ำอยู่สูงมันขอกมันสิต่ำไหมพี่น้อง นี่ซึ่ง ไอ้ วิไลฟาร์มไปครับบักโลโจ้อิหยัง ประมาณ6 เดือนแล้วครับ จำบ่ผิดอะ <laughs> ลูกใหญ่ครับแม่นี่ เป็นโอ้งัวแม่นี่ มันเป็นงัว แบบเฮา บีดมาเรื่อยๆครับจาก งัวไทยขี้แก่นน้อย ใส่บาซินใส่หยังมาแต่กี้มันนั่นฮิตบาซินเนาะใส่บาซินใส่หยังมา จนได้ส่ำนี้ล่ะครับ โครงสร้างแต่กี้น้อยโอ้ย มันน้อยกว่าแม่พุ่นบ่ น้อยกว่าแม่พุ่นอีกแม่มัน ใส่บาซินเข้าไปผสมเข้าไปเรื่อยๆครับ สิออกมาเป็นทั้งนี้ครับแล้วบัดนี้ก็ ลูกออกมาลูกสองบ่บัก ลูก ตายครับ น่าจะเป็นลูกชายมัน ลูกตัวที่สอง ลูกตัวแรกนี่เป็นได้ลูกชายครับลูกชายบัดนี้เลี้ยงใหญ่อยู่นำกัน อันที่เซิงแม่เจ้าของ เซิงนี่ออกลูกมาบัดนี้ครับลูกบ่แข็งแรงครับเพราะว่ามันเป็นเลือดเดียวกันเนาะ แม่ลูกเซิงกัน ออกมาครับบ่แข็งแรงครับตายครับ นี่ลูกตัวที่สามครับในท้องครับ นี่ครับ ฮู้ครับ อาชิ อาชิมักเล่นครับตัวนี้ ลูกชายมักเล่น มักเล่นนำคน จำได้ มันจำได้ นี่ครับ โอ้โห ใหญ่มาก กระดูกใหญ่ครับ แต่คนมาถามซื้อครับ บ่ขายครับตัวนี้ เก็บไว้เป็นแม่บอกครับ ครับผม ครับ ก็จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ